สำหรับคนทุกอาชีพมีโอกาสมาถึงแล้วนะกับการกู้เงินผ่านแอปสินเชื่อออนไลน์ที่ถูกกฎหมายกับเขาด้วย วงเงินอนุมัติเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็สูงสุดเต็มที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เขาจะอนุมัติให้นั่นแหละ อนุมัติมาแล้วก็จะได้รับเป็นวงเงินพร้อมใช้ บอกเลยว่าสมัครง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ใครก็สามารถสมัครได้ คุณพอจะรู้จักหรือว่าเคยเห็นสินเชื่อตัวนี้บ้างไหม เขาเรียกตัวเองว่า iHappy Loan ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นสินเชื่อสำหรับกู้เงินนะ แล้วก็อยู่ในแอปผ่อนสินค้าที่มีชื่อว่า Dishop นี่เอง ใครที่อยากจะได้สินเชื่อตัวนี้นะ คุณจะต้องมีปุ่มนะ กดกู้เงินให้มันโชว์ขึ้นมาซะก่อน ก็คล้ายๆกับว่าคุณจะต้องรอคำเชิญนั่นแหละวงเงินส่วนใหญ่นะ ที่จะปรากฏขึ้นครั้งแรกเนี่ย ประมาณอยู่ที่ ห้าพัน บาทก็แล้วแต่คนนั่นแหละ อาจจะปรากฏมากกว่านี้ก็ได้ เมื่อคุณอยากจะถอนเงินกับที่นี่ มันก็จะขึ้นว่ารออนุมัติ จากนั้นเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนให้คุณสมัคร ที วี พี ซะก่อน ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะต้องจ่ายเงินก่อน คุณถึงจะถอนเงินได้ แล้วหลังจากที่คุณเสียเงินไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีเงินเข้าบัญชีของคุณเข้ามาเลยนะภายใน ห้าถึงสิบห้า นาที หรือไม่ก็อย่างช้าเนี่ยก็ภายใน หนึ่ง วัน พอคุณจ่ายคืนยอดเงินกู้ทั้งหมดแล้ว จะกู้เงินอีกครั้งเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเสียค่า ที วี พี ด้วยในทุกครั้งที่คุณขอกู้ ทีนี้ไอ้ยอด ที วี พี ของ ห้าพัน บาทที่คุณต้องจ่ายเนี่ยมันคือเท่าไหร่ คือถ้าครั้งแรกเนี่ยคุณก็จ่ายไปเลย แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วถ้าเกิดว่าจะกู้ในครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะคิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เอาเป็นว่าถ้าใครไม่ได้สมัคร ที วี พี ก็เท่ากับว่าถอนเงินนี้ไม่ได้เลยนะ และถ้าเกิดว่ายอดของคุณเนี่ยนะที่จะกู้ได้มันมาก จะบอกว่า ที วี พี เนี่ยมันก็จะมากตามไปด้วยคุณจะเห็นว่าแอปผ่อนสินค้าตอนนี้ก็จะมีสินเชื่อเงินสดเข้ามาให้เป็นตัวเลือก ก็เช่นเดียวกับครั้งแรกของ Dishop นี่แหละ ที่มีสินเชื่อเงินสดเนี่ยเอามาให้คุณได้เลือกเช่นเดียวกัน ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นสินเชื่อตัวนี้บ้างแล้วนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ใครที่อยากจะได้สินเชื่อตัวนี้เนี่ย คุณก็ควรจะเป็นคนที่ผ่อนของกับ Dishop แบบว่าประวัติดีอยู่แล้วคุณก็จะเห็นปุ่มกดเงินสดเนี่ยได้ง่ายกว่าเพื่อน ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้งานแอป Dishop เลยนะ มีวงเงินแต่ไม่เคยใช้ ไม่เคยผ่อนอะไรเลย หรือว่าผ่อนไปแล้ว ส่งไม่ดีประวัติเสีย โอกาสที่คุณจะเห็นปุ่มกดกู้เงินเนี่ยมันก็จะช้ากว่าเพื่อน หรือบางคนก็อาจจะไม่เห็นเลยก็มีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ใช่กฎเกณฑ์อะไรตายตัวมากนัก ซึ่งมันขึ้นอยู่กับ Dishop เป็นผู้ตัดสินใจ คุณก็คงจะเคยรู้สึกนะบางคนที่ได้วงเงินผ่อนมาแล้ว จู่ๆระงับไปแบบงงมาก อันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันนะ ทีนี้มาดูตัวอย่างการขอกู้เงินซะก่อนนะ สมมุติว่าคุณอยากได้สัก ห้าพัน บาทเนี่ย แล้วก็ยินดีมากๆ ที่จะจ่ายค่า ที วี พี ครั้งแรกเนี่ยเขาจะคิด แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ที่เหลือจาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณเข้ามาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาท แล้วก็กำหนดจ่ายคืนเนี่ยภายใน สามสิบ วัน โดยในเรื่องของดอกเบี้ยคิดเป็นพันละ ศูนย์จุดหกแปด คิดต่อวันนะ เท่ากับว่า ห้าพัน บาทที่คุณกู้มาเนี่ยภายในเวลา สามสิบ วัน ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บาท รวมแล้วเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสอง บาทที่คุณจะต้องจ่ายคืน ก็ในส่วนนี้พอคิดในเรื่องของดอกรวมกับ ที วี ไอ พี ที่เขาหักไปแล้วเนี่ย รวมแล้วเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตกร้อยละยี่สิบ บาทเลยนะ ถ้าคิดเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะก็ถือว่าแพงมาก ถามว่าเป็นมิจฉาชีพไหม ก็ไม่ใช่นะ แต่ก็ทำเหมือนมิจฉาชีพมากๆ เขาก็ค่อนข้างฉลาดนั่นแหละ ใครที่อยากจะกู้เงินนี้จริงๆเนี่ย ต้องกู้ในยามที่จำเป็นจริงๆ เพราะว่าเห็นดอกแล้วเนี่ย เห็นสิ่งที่คุณต้องจ่ายก่อนเนี่ย มันรู้สึกว่าแย่กว่าเดิม แต่ให้คิดดีๆไว้ก่อนนะ มันเองก็พอจะเป็นทางออกสำหรับใครก็ได้นะ ที่ยอมรับได้แล้วก็ดีกว่าคุณไปหากู้เงินที่ไหนไม่ได้นั่นแหละ แล้วที่นี่เนี่ยเขาให้ระยะเวลาค่อนข้างนานด้วยถึง สามสิบ วัน แต่การปล่อยไว้นานเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็เดินไปเรื่อยๆ ดอกก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่จริงๆคุณก็สามารถจะนำคูปองส่วนลดหรือว่าทีคอยเป็นคะแนนสะสมเนี่ยมาช่วยลดในส่วนนี้ได้ ดูๆแล้วเนี่ยมันก็ดีกว่าคุณไปกู้พวกแอปเถื่อนๆนะ ให้เวลาเพียง ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ย ดอกเบี้ยคุณรู้ไหม มันเกือบเท่าตัวกันเลยนะ